โอเคทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ผมโค้ชทีวีเกมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาสู่โหมดปกติแล้วนะครับผมนะ คือเต็มจอแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้แปลกตามากนะ โอ้โห งงเลยอะ งงแบบงงอะครับผมนะ เรายังไม่สามารถทำลายตั้งได้เลย ทำไมมันสตรีมลายตั้งก็ไม่รู้ <laughs> เออ ต้องขออภัยนะครับผมนะ บางทีมันก็ผิดพลาดทางเทคนิคกันได้นะ เออ โอเคนะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้วนะ อินเทอร์เน็ตของเราค่อนข้างจะโอเคอยู่แหละ ในระดับหนึ่ง แต่ภาพก็ไม่ถือว่าคมชัดมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้มาปะ เออ โอเค อันนี้เราเล่นใน อ่า แท็บเล็ตนะ เออ ก็ล็อกอินผ่าน Facebook ครับผม <laughs> ซึ่งไม่มีตัวเจ๋งมากหรอก เออ ไม่ต้องท้าหนึ่งหนึ่งครับผมนะ ใครอยากเล่นก็เข้ามา เออ งัดปะล่ะ <laughs> อันนี้เล่นกับบอทไปก่อนแล้วกันนะครับผม อย่างที่ทุกคนเข้าใจ อะไรอะ มีวงล้อแบบง่าย แล้วก็ เล็งแบบไม่มีวงล้อเริ่มต้น แนะนำ แนะนำอันนี้แล้วกัน จัดไปครับ มาครับเกมที่สองของเรา มาดูสิว่า เกมนี้เราจะได้กินไก่เหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่หลุดก็พอว่า เออ นะ <laughs> อย่าไปหวังกินไก่เลย ขอแค่ไม่หลุดก็ ก็หล่อแล้ว จัดไปนะครับ ในส่วนนี้ ต้องขออภัยนะครับ ที่หายไปนานนะ จริงๆไม่อยากหายไปไหนเลยนะครับ มันอยู่ที่จังหวะนะ จังหวะของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เออบางทีก็ติดภารกิจ ยุ่งเหยิงครับ เออ ยุ่งเหยิงมากเลย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้มา แต่ถ้ามาแล้วมีคนสนับสนุนโดเนทก็จะดีมากๆเหมือนกัน เออ ใช่ไหม อ้าว รอบแรก เล่นกับบอทแต่รอบนี้จับคู่นานมาก <laughs> ไปไหนกันเหรอ บัตเตอร์ไฟบอกเพื่อนคุณมีห้าคนเอง ถ้าไม่มีใครเล่นแล้วคุณจะเล่นกับใคร <laughs> โอ้เดี๋ยว เพื่อนเราน้อยขนาดนั้นเลยวะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวเรากดเพิ่มตรงนี้ได้เลยเหรอเนี่ย เพิ่มเพื่อนข้างๆ ขอชวนเล่น ว้าวนานจริงทุกคน ปิดเลย <laughs> เฮ้ย มันนานจัดป่ะ จับอีกรอบครับผม ว้าว ดีหนึ่งคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ กดไลค์ด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับเข้าสู่โหมดปกติกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ไม่ ที่ไม่ปกติคือไม่มีคนเล่นเนี่ยเหรอ <laughs> มาครับ อืม เจอกับใครก็งัดหมดครับตอนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เก่งนะ <laughs> ไก่ เออ แค่มาทดสอบอินเทอร์เน็ตครับ อย่าไปซีเรียส ดู ดูไม่มีใครเล่นด้วยเลยอะ เขาเห็นหน้าเขาก็รู้แล้ว โอ้ย ไอ้นี่ขี้กากว่ะ <laughs> ไอ้นี่ไก่ เออ อย่าไปเล่นกับมันเลย อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เออ ว้าว ดูสิครับ ดูสิครับ ทำไมมันดีเลย์ขนาดนั้นล่ะ ดีเลย์ป่ะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แค่มาทดสอบอินเทอร์เน็ต ถ้าเน็ตแรงอ่ะก็จะเล่น ขนาดเน็ตไม่แรงยังพยายามเล่นเลย ไม่มีคนเล่นด้วยเลยหรอ จับคู่ยากนะเนี่ย เสียดายไอดีเก่าว่าเข้าไม่ได้ ไม่งั้นคงได้สนุกกัน ร้อนมากเลย ฝนไม่ยอมตกอ่ะ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ จับคู่ตั้งนานแล้วไม่มีใครเล่นด้วยเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยว โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ หนึ่งคน สวัสดีครับ มันนานเกินไปนะบางทีนะ ทำไมถึงนานจังล่ะ อุ้ย โอ้ บัตเตอร์ฟลายถึงกับออกมาแบบว่าค้นหา Challenger คนอื่น โอ้ อุ้ย มาแล้ว <laughs> โอ้ย รอนานไปปะ <laughs> จับคู่กันสดๆเลยนะ อืม โห แครี่เยอะมากตอนนี้
สนามรบคือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เฉิดฉาย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเล่นบัตเตอร์ไฟดีกว่าป่ะ <laughs> เออ มาครับ โคตรเท่ โคตรเท่เลยนะ น้องบัตเตอร์ไฟของเรา ไม่ได้เจอกันนาน ยังอยู่อีกเหรอ โอ้ยยังเท่เหมือนเดิม โอ้โห เหมือนจะมีปัญหาในการไลฟ์นิดนึงนะครับ เยอะเลยแหละ เออ อะไรวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ไม่เป็นไรนะทุกคนนะครับ อืม มันคือเกมนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว จะเดินแหลกๆอย่างนี้ก็เจ๊งอะดิครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
โหลดนานเกินบางที ดูดิ <laughs> โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เวอร์ โอ้ผมว่าไอตัวแชร์ Wi-Fi นี่มันร้อนนะครับผม
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ต้องเอาใส่ในแท็บเล็ตละมั้งอย่างเงี้ยเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูดิ ไม่เดินแล้วบัสตอนนี้ล่าสุดครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บัสไม่เดินแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้ my god งับบัสโดน โอ้โห เฮ้ย <laughs> เก่งมาก
Enemy ultimate. ฉันจัดการ An ally has been defeated. Enemy
ตายแบบศพไม่สวย ตตายแบบศพน่าเกลียดมากครับผม <laughs>
Enemy onslaught. ผลลัพธ์เท่านั้น
ขอโทษด้วย
มาครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้บัตอ่อนมากอะบัตอะ บัตได้อ่อนมากครับผมวันนี้ ต้องขออภัยนะครับโอ้แล้วมีคนฟาร์มป่าเราหมดแล้วอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้แหลกเกิน
An ally has been defeated.
ไม่ได้บอกว่าจริงนะครับวันนี้บอกว่ามาทดสอบอินเทอร์เน็ตนะ
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยวิ่ง วิ่งทะลุด้วย ขั้นสุดอ่ะ
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ไปไหนของเขาอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ ไม่ไหวจริงนะอินเทอร์เน็ต
นี่จะไม่น่าเบื่อนะ
เริ่มน่าเบื่อหน่ายแล้วตอนนี้ <laughs> มันร้อนไปไงเห็นปะ แล้วแบตเหลืองแล้วตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แดงแล้วด้วยครับ โอ้ my god stream เราไม่จบแน่ๆ เชื่อดิ
An ally has been defeated.
ครั้งหน้าเรา ถ้าเราจะ stream เราถอดซิมมาใส่เครื่องดีกว่า ถ้าจะดีกว่านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ ไม่ไหวละเครื่อง รับน้ำหนักไม่ค่อยนี่เลยอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันไปเร็วเกินอ่ะเวนอ่ะ โอ้เสียดาย
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร Executed.
ดีครับ อินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ขอไปด้วยนะ มีปัญหาเยอะเลยไม่นิดนึงครับ
Shut down. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โกงอ่ะ ลุ้มอ่ะ
Defeated.
<laughs> อินเทอร์เน็ตได้แล้วครับผม แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือ
Destroyed a tower.
เน็ตเราเนี่ยหลุดแน่ <laughs>
ฉันจัดการได้
เน็ตจะหมดแล้วครับ แบตจะหมดแล้ว เกมนี้เกมสุดท้ายแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ช่วยด้วย
อาจจะแพ้ก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่าแบบ เน็ตมันไม่ค่อยดีตอนเนี้ย คือมันหนักหนาเลยครับผม ไม่หนักนิดนึงอ่ะ หนักเยอะเลย โอ้โดนลุมว่ะ รอดได้ไงอ่ะ โดนครับ <laughs> เออ
Been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
เย็นๆเราแพ้ได้นะ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ
Team has destroyed a tower.
ไม่ค่อยเข้าก็อย่าไปเล่น โอ้โห หายวับ ไวเหลือเกินครับผีเสื้อของเรา
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่ง
เน็ตไม่ดีนะครับ ต้องขออภัยเนาะ เออ
An ally
บอกไปแล้ว
defeated.
เออ พังแล้วมั้งเน็ต ดับแล้วเรียบร้อย ขอให้จบเกมก่อนได้ปะล่ะ
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
นี่น่าจะน่าเบื่ออยู่ครับอันนี้ <laughs> เดินแบบบักบักเอ้าไปแล้วเรียบร้อยหลุดคาคาคาเรียบร้อย โอ้แล้วป้อมไม่ยิงเราด้วยโคตรโหดอ่ะ เรียบร้อยครับคาป้อม <laughs> เหนื่อยครับอย่างนี้เหนื่อยครับ เสียดายเงินนะเนี่ยสมัครเน็ตเนี่ย
Ultimate.
<laughs> ผมว่าเราต้องเอามาใส่ในเครื่องว่ะทุกคนเนาะ
ได้ทุกเป้าหมาย
ผมว่าไอ้ตัวนี้มันแป๊บเดียวใช้มันก็ร้อนแล้วอะ
Tower has been
ไอ้ตัวที่แชร์ Wi-Fi นะครับ
An ally has been defeated.
เยอะเกินบางทีอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Tower.
มาดิเข้ามาดิ กลัวจังล่ะ กลัวจริง
ขอโทษด้วย
Shut down. Your tower has
ทีมยังอ่อนน่ะ โดยเฉพาะเราเนี่ย
An ally has been defeated.
ดูดิ
Executed.
บ้านของเรา
ฝั่งไหนบอทฝั่งเราบอทเยอะกว่าเหรอ <laughs> ลืมไปนะครับว่า นะ ลืมไปนะว่าเรามา stream นะครับวันนี้เนาะ เออ
ทุกเป้าหมาย
เรียกว่ามาทดสอบแล้วกัน อืม เรียกว่ามาเดินเหยาะๆให้บอทตีอะไรอย่างเงี้ย เออ เดินเหยาะๆให้บอทตีครับผม
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
อ่อนจังเลยวะ <laughs> เรานี่แหละอ่อนจังเลยครับ อือหือ แล้วดูเพื่อนแต่ละตัวดีมาก ดีๆทั้งนั้นเลยครับผม เอาเลยเหรอ เราจะไม่โหดไปเหรอเนี่ย มาครับ ญาติมาแล้วคนนึงอ่ะนะ อะไรอ่ะ ไม่ตีใกล้ๆเนี่ย เอาหนีหนี เราเนี่ยหนี <laughs> โดดปุ๊บหายเลยอะไรวะเนี่ย
ขอโทษด้วย
อยากปิด stream ไวๆครับผม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ปิดเลยปะ
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอเค <laughs>
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
มันเหนื่อยอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เครื่องแชร์มันร้อนนะครับ ไม่งั้น เราอาจจะลงแล้วก็เปลี่ยนมาใส่ใน แท็บเล็ตเลย เออ โหเล่นไก่ๆอย่างนี้ยังได้ เอ็ม วี พี เนาะ <laughs> เล่นแบบไก่ๆอะไรเงี้ยยังเฮ้ย โอ้โห ไม่เอาไม่เล่น ตรวจพบอินเทอร์เน็ตล่าช้า เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้นะ เล่นปกตินี่คือเล่นหัวแตกเลยนะ อืม แต่เล่นแบบ stream ไม่รู้เป็นไร มีแจกตัวเจ๋งๆไหม สำหรับสายฟรีอย่างเรา ซื้อ skin โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ใครชอบในการทดสอบ stream ในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้กดไลค์อย่างเดียว เออ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะครับผม อันนี้มาวันแรกนะครับมาลองดูเฉยๆนะ เรายังต้องแก้อีกหลายอย่างนะ จริง เพราะว่ามัน stream ทีมันนานนะทุกคนเราจำเป็นที่ต้องถอดซิมออกจากตัวแชร์นี้ซะ ร้อนไว โอเคนะครับ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ไปแล้วก็หลับนอนไปพร้อมกันเลยนะครับผม บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะ คอมเมนต์ได้นะคะว่าชอบไม่ชอบนะ กดไลค์มาด้วย ไปแล้ว